บทนำการกลับมาของตำนาน ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด คือหนึ่งในอาวุธปืนที่ทรงพลังและโด่งดังที่สุดในโลกตั้งแต่ถูกพัฒนาในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งความทนทาน และการใช้งานง่ายแต่ในปี สองพันยี่สิบแปด นี้ประเทศไทยได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการอาวุธด้วยการเปิดตัว เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยที่สุด และได้รับการขนานนามว่าเป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่แรงที่สุดในเอเชีย การพัฒนาและที่มา โครงการ เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด ของไทย เริ่มต้นขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพไทยที่ต้องการอาวุธที่มีทั้งความแข็งแกร่งความทนทาน และเทคโนโลยีล้ำสมัยปืนรุ่นนี้ถูกออกแบบ โดยทีมวิศวกรไทย รวมกับผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ โดยเน้นการปรับปรุงจุดอ่อนเดิมของ เอ เค สี่สิบเจ็ด ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น วัสดุและการออกแบบใหม่ หนึ่งในจุดเด่นของ เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด คือการใช้วัสดุนาโนโลหะผสมที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานสูงทำให้ตัวปืนแข็งแรงขึ้น แต่มีน้ำหนักเบาลงกว่ารุ่นเก่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างภายในถูกออกแบบ ให้ลดแรงสะท้อนถอยหลังทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมการยิงได้แม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งรางมาตรฐานพิเศษ เพื่อให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นกล้องเล็งแบบดิจิทัล ไฟฉายยุทธวิธีหรือแม้กระทั่งระบบเลเซอร์นำวิถี พลังทำลายและสมรรถนะ เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด ของไทยมาพร้อมกระสุนขนาดพิเศษที่ถูกออกแบบขึ้นใหม่ ทำให้มีความเร็วปากกระบอกสูงขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นมาตรฐานเดิมระยะยิงหวังผลสามารถทำได้ไกลกว่า หกร้อย เมตร ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่น่าทึ่งสำหรับอาวุธประเภทนี้ ระบบการยิงได้รับการปรับปรุงให้รองรับทั้งโหมดกึ่งอัตโนมัติ และอัตโนมัติเต็มรูปแบบอัตราการยิงสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีแต่ยังคงควบคุมได้ดีด้วยเทคโนโลยีลดแรงถีบขั้นสูง เทคโนโลยีดิจิตอลผสมผสาน สิ่งที่ทำให้ เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด แตกต่างอย่างแท้จริงคือการบรรจุเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาในระบบตัวปืนติดตั้งชิปสมองกล เอ ไอ ขนาดเล็ก ที่ช่วยตรวจสอบสภาพอาวุธแบบเรียลไทม์เช่นอุณหภูมิความชื้น หรือความสกปรกภายในลำกล้องหากตรวจพบปัญหาระบบจะแจ้งเตือนผู้ใช้ทันที นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับหมวกเล็งอัจฉริยะของทหาร เพื่อแสดงข้อมูลเป้าหมายบนหน้าจอ ฮัดได้อย่างแม่นยำ ความสำคัญต่อกองทัพไทยและเอเชีย การเปิดตัวปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด ของไทย ไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจ ในฐานะผู้พัฒนาที่ก้าวล้ำแต่ยังทำให้กองทัพไทยก้าวสู่ความแข็งแกร่งระดับภูมิภาคในสนามรบจริงปืนรุ่นนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับทหารไทย ให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจในเอเชียต่างจับตามองการพัฒนาอาวุธครั้งนี้เพราะนี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรด เอ เค สี่สิบเจ็ด ธรรมดาแต่คือการปฏิวัติใหม่ในโลกของอาวุธเบา บทสรุป เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด ของไทย ได้พิสูจน์แล้วว่าตำนานสามารถกลับมาในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ด้วยพลังทำลายที่เหนือกว่าความแม่นยำสูงเทคโนโลยีดิจิตอลอัจฉริยะและการออกแบบที่ทันสมัยทำให้มันได้รับการยอมรับว่าเป็นปืนที่แรงที่สุดในเอเชีย นี่คืออีกก้าวหนึ่งที่ตอกย้ำว่าประเทศไทย ไม่เพียงแต่ก้าวทันโลก แต่ยังพร้อมที่จะเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีทางทหารแห่งอนาคต